ข้อเขียนมันเขาจะ require ให้เขียนประมาณสองหน้า
คำถามประเภทนี้เวลาเด็กสายวิทย์เจอจะแบบ
ฮะ ช็อก
ยาวสองหน้ากระดาษ
สองหน้าตอบสองบรรทัดจบแล้วอะ มีน้องอยากรู้มากเลยว่าตอนสัมภาษณ์โดนถามอะไรบ้าง แล้วจากที่เรียนมาถึงตอนนี้เราชอบวิชาไหนมากที่สุด
วิชาที่เรา enjoy ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิวพี่มิ้นอยู่กับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่เกรซ พี่เกรซแนะนำตัวนิดนึง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะชื่อเกรซนะคะตอนนี้อยู่ BAS ค่ะหรือว่า BAS นะคะปีสองค่ะ
วันนี้มีน้องๆหลายคนอะถามเรามาอยากรู้เกี่ยวกับคณะนี้ว่าเรียนอะไรบ้าง ก็วันนี้ก็เลยเชิญพี่เกรซ
พี่เกรซสุดสวยมา พี่เกรซมีดีกรีด้วยนะคะ
มีดีกรีไม่ใช่เป็นแค่แบบ เด็กปีสองธรรมดา พี่เกรซเป็น lead คณะด้วยนะ
สุดยอด
โอเค มาขอเริ่มเลย
อืม
คำถามแรกก่อนเลย ทำไมเกรซถึงเลือกเข้าคณะนี้
คือส่วนตัวค่ะตอนมัธยมปลายหนูเรียนสายภาษามาแล้วก็เลยแบบว่าสนใจคณะแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะก็เลยเลือกที่จะเอ่อเข้า BAS ค่ะ
อื
อืม
ม
เอ๊ะ แล้ว BAS มันย่อมาจากอะไรเหรอ
um, British and American Studies ค่ะ
อื
British and American Study เนาะ
ม
โอเค ขอถามเรื่องการยื่นคะแนนก่อนนิดนึงละกัน เผื่อมีน้องอยากรู้
อ่า
ตอนเข้าเกรซยื่นคะแนนอะไรไปบ้าง
คือตอนนั้นน่ะหนูยื่นไปทั้ง SAT ทั้ง ielts เลยค่ะแต่ว่าจริงๆมันเลือกยื่นได้ถ้า requirement จริงๆน่าจะอยู่ที่หกมั้งคะ ielts อยู่ที่หกแล้วก็ SAT อังกฤษน่าจะอยู่ที่สี่ร้อยประมาณนั้นนะคะตอนนั้นหนูก็ยื่นไปทั้งคู่เลย
อืม ก็คือยื่นทั้งคู่ได้เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเขาเลือกที่ดีที่สุดให้เราเองใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูว่าถ้าเป็น ielts ได้ก็ดีค่ะ
อืม
อืม เป็นคณะที่ไม่ต้องใช้เลข
อืม
เลย ใครที่ไม่ชอบเลขก็คณะนี้ตัวเลือก
ใช่ค่ะ
อืม
เลยนะ
มีน้องอยากรู้มากเลยว่าตอนสัมภาษณ์โดนถามอะไรบ้างพอจำได้อยู่ไหม
จำได้ค่ะคือเหมือนรอบที่หนูเข้าอะค่ะมันจะมีสอบข้อเขียนคือหนูไม่ได้เข้ารอบ port เป็นรอบ admission ใช่ไหมคะก็เลยจะมีสอบข้อเขียนก่อนข้อเขียนก็มีหนึ่งคำถามแล้วก็ให้เวลาเขียนสอบตอบอะค่ะสามชั่วโมงประมาณค่ะแล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่งก็เป็นสัมภาษณ์ค่ะก็คือเขาก็จะถามคำถามเกี่ยวกับอเมริกาแล้วก็อังกฤษเลยค่ะว่าแบบเรามีความรู้พื้นฐานแค่ไหนก็คืออย่างตัวอย่างคำถามนะคะเขาก็ถามว่าแบบเออ Brexit คืออะไรเคยอ่านแบบพวก literature หรือเปล่าแล้วก็แบบอ่านอะไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามว่าแบบคิดว่า museum เนี่ยมีเพื่ออะไรมีความสำคัญยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เออแล้วเขาถามด้วยว่าเคยไปอังกฤษกับอเมริกาไหมช่วยบอกข้อแตกต่างของของมันหน่อยว่าแบบเราเจออะไรที่แตกต่างไหมแล้วก็มี culture shock หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคำถามหนึ่งที่หนูตอบไม่ได้ด้วยก็คือตอนนั้นตื่นเต้นก็คือคำถามที่เขาถามว่า เออมันมีประเทศในไหนในอาเซียนไหมที่ถูกเออเป็นประเทศอาณานิคมของอังกฤษอะค่ะตอนนั้นแล้วคือหนูอะตอบไม่ได้แต่ว่าเออจริงๆก็คือแบบต้องตอบพวกแบบสิงคโปร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นกำลังช็อตไมค์ก็เลยตอบไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่ว่าถ้าตอบไม่ได้หนูก็แบบให้น้องๆตอบตรงๆว่าแบบเออขอโทษด้วยแบบเออยังไม่ได้แบบรู้คำตอบเดี๋ยวครั้งหน้าจะหาคำตอบมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
อ อืม
เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าสัมภาษณ์เขาโหดเหมือนกันนะ
เป็นการวัดความรู้แบบ trivia question
ใช่ค่ะ
อะ
แบบไม่ได้คุยกันชิวๆแต่ว่าแบบถามไปถึงอังกฤษกับอเมริกาตามชื่อคณะเลย
อืม แต่พี่ว่าเขาแอบโหดนิดนึงที่เหมือนมันเป็นคำคำตอบแบบที่มันตอบได้แค่เหมือนปลายปิดอะมันไม่ใช่ปลายแบบแบบแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆมันก็มีคำถามไปเปิดด้วยค่ะแบบเหมือนคิดยังไงเกี่ยวกับการศึกษาไทยอะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนปัจจุบันแบบเด็กไทยเหมือนแบบเหมือนจะเก่งอังกฤษแต่ว่าจริงๆแล้วความรู้แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาถามว่าแบบเออแบบคิดเห็นเกี่ยวกับ poverty ในเมืองไทยยังไงแล้วก็อยากเห็นอะไรแบบในอนาคตไทยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือแบบปลายเปิดที่เขาถามค่ะ
อืม
หนูมีคำถามเออข้อเขียนด้วยค่ะเดี๋ยวส่งให้
เออเอออยาก
แบบที่เขียน
ขอขอบอกเลยได้ไหม
บอกเลย มีน้องถามมาเหมือนกันว่าแบบข้อเขียนเขาถามอะไรบ้าง
หรือ อืม
เขาเขาถามมาว่า the term critical thinking is used a great deal in debates concerning education. What do you think understand by critical thinking, and do you believe it would improve education standards in a way that would benefit the broader society?
อืมไม่ได้เกี่ยวกับ British American เท่าไหร่แต่แค่ถามว่า critical thinking น่ะ
อืม
อืมก็คือทักษะการวิเคราะห์มันสำคัญยังไงกับ
ใช่
education ก็ค่อนข้าง
อืม
ใช่ค่ะแล้ว
กว้างมากเลยเนาะ
เออแต่แสดงว่ามันก็มีความเป็นแนวคิดวิเคราะห์เออ
หนูแบบช็อก
เออ ก็คือเป็นแนวที่ถ้าเป็นเด็กสายภาษาน่า
ใช่ค่ะ
เออเออ
จะต้องน่าจะต้องถนัดน่าจะต้องทำได้อะอืม
อืม
เอเซ
แล้วก็ข้อเขียนมันเขาจะ require ให้เขียนประมาณสองหน้าประมาณนั้นนะคะ
โอ้
แอบเยอะอยู่
ต้องเขียนให้ถึง
คำถามประเภทนี้เวลาเด็กสายวิทย์เจอจะแบบ
ฮะ ช็อก
จะขยายความยังไงให้มันยาวสองหน้ากระดาษ
สองหน้าตอบสองบรรทัดจบแล้วอะ
<laughs> คือนี่จินตนาการออกเลยว่ามิวจะต้องเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวนะตอนเข้าสรุปว่าอามียื่นคะแนนอังกฤษมีสอบข้อเขียนมีสอบสัม
อืม อืม
แล้วมีเขียน เอส โอ พี ด้วยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วต้องทำพอร์ตปะ
คือถ้า port จะเป็นสำหรับคนที่เข้ารอบแรกอะค่ะ
อ๋อ
เหมือนหนูไม่แน่ใจว่า BAS น่าจะ require สำหรับรอบแรกก็คือคนที่ต้องไป exchange มาเท่านั้นนะคะถึงจะเข้ารอบ port ได้อะไรเงี้ยค่ะให้เขียน เอส โอ พี
โอเค
แต่ว่า เอส โอ พี เขียนทุกรอบเลยนะคะแล้วก็เออหนูจะบอกว่าจริงๆไอ้พวกคะแนน ielts แล้วก็ sat อะไรเงี้ยค่ะจริงๆเขาไม่เหมือนจุฬาที่เขาจะ weight คะแนนเหมือนอันเนี้ยเหมือนเขาใช้แค่แบบเป็นใบเบิกทางเพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วเขาตัดที่คะแนนเขียนเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
อืม ก็คือแค่ถึงเกณฑ์ก็มีสิทธิ์ติดถูกป่ะถ้าเราทำข้อเขียนกับสัมภาษณ์ดีๆ
ใช่ค่ะใช่
แล้วจากที่เรียนมาถึงตอนนี้เราชอบ
วิชาไหน
ชอบวิชาไหนมากที่สุด
ที่เรา enjoy
เอ่อวิชา critical thinking ethics social science อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคนนี้ที่เขามาสอนอาจารย์คนเนี้ยค่ะเขาเป็นเหมือน lawyer มาก่อนที่อเมริกาแล้วเขามาสอนเราด้วยความที่เขาความรู้เยอะก็เลยรู้สึกว่าแบบ สิ่งที่เขาสอนทำให้แบบคิดได้ในหลายแง่มากๆหมายถึงว่า critical thinking ก็จะแบบสอนว่าแบบจริงๆการที่เราคิดอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีอะไรซ้อนกว่านั้นหรือว่าแบบมันอาจจะคิดได้ในหลายมุมมองอะไรเงี้ยค่ะเหมือน เขาที่บอกว่าแบบที่เราคิดว่าแบบมันถูกแล้วจริงๆมันอาจจะไม่ถูกก็ได้แล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกเหมือนแบบเขาทำให้เราได้คิดนะคะแล้วก็หนูก็เลยรู้สึกว่าเออมุมมองในการคิดบางครั้งก็เปลี่ยนเพราะแบบเหมือนเราก็จะคิดกว้างขึ้นแล้วก็คิดในแทนในแง่อื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันได้ใช้ในชีวิตจริงแบบดีแบบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวกแบบว่าเขาก็จะเอาแบบพวกแบบประเด็นทางสังคมแบบ Me Too issue ตอนนั้นนะคะมาสอนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็สนุกดีค่ะ
อืม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเอออาจารย์เป็น
อาจารย์เก่ง อืม
lawyer เหรอหมายถึงว่า
ใช่ค่ะเขาเขาเคยเป็น lawyer ที่อเมริกามาก่อนค่ะ
โอ
อื้ มเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
น่าเรียน
แล้วขอถามถึงสังคมในคณะบ้างอย่างรุ่นเกรซนี่ผู้หญิงผู้ชายเท่าเท่าไหมไม่น่าเท่าไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ผู้หญิงผู้หญิงประมาณเก้าสิบผู้ชายประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เหมือนอักษรเนาะสายภาษาส่วนมากก็คือผู้หญิงใช่ไหม
<chuckles> อืม แล้วผู้ชายคือผู้ชายแท้หรือ
เหมือนกันเลยค่ะ ผู้ชายแท้ก็จะมีประมาณห้าแล้วก็ไม่แท้อีกห้าค่ะ
โอเค
ก็คือปนๆในสิบเปอร์เซ็นต์
I see เป็นผู้ชายชอบชอบภาษาเนาะอืม
โอเค เออ แล้วเพื่อนๆส่วนมากเป็นสไตล์ไหนกันเป็นเด็กเรียนไหมเพราะว่ามันต้องอ่านเยอะมากเลยอะ
หนูรู้สึกว่ามันค่อนข้างหลากหลายหมายถึงว่ามันก็คล้ายๆกันเลยอะค่ะมันก็มีทั้งแบบเด็กเรียนจ๋าเลยก็มีแบบอ่านแล้วก็เรียนแบบ research ตลอดเวลาเป็น feel แบบสาวสังคมก็มีแบบไปเที่ยวไป hang out อย่างนี้ก็มีค่ะหรือแบบเขาเรียกว่าหลากหลายมากๆจริงๆค่ะแบบ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบเข้าแบบกลุ่มไหนหรืออยู่กับใครที่แบบเข้ากับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเกรซเป็นสายไหนจ๊ะ
หนูเหรอคะหนูก็ตั้งใจเรียนค่ะแต่ว่าก็ก็ hang out ด้วยค่ะ
<laughs>
หนูแบบชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอาจจะแบบ hang out บ้างอะไรบ้าง
แล้วคณะแบบผู้ชายน้อยขนาดนี้จะไปหาแฟนที่ไหนอะผู้หญิงเต็มคณะขนาดนี้เป็นปัญหา
ไม่เป็นไรเราสามารถเดินไป บี บี เอ บี อี ได้ค่ะอยู่ไม่ไกล
ใช่ใช่ไหม โอเคกินข้าวได้ใช่ไหมคณะนู้น
อุ้ยพวกหนูไปนั่งกินข้าวตึก บี อี ทุกครั้งเลยค่ะ
<laughs> รู้เหตุผลแล้วนะตอนนี้ว่าไปทำไม
ข้าวข้าวอร่อยค่ะข้าวอร่อย
<laughs> อ่ะแต่พี่เกรซเป็นเด็กกิจกรรมงั้นขอถามเลยว่าตั้งแต่เข้าไปมีกิจกรรมอะไรทำบ้าง
จริงๆมันมีกิจกรรมด้านวิชาการแล้วก็กิจกรรมที่แบบเป็นพวกแบบลีดหรือนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่าให้แข่งกีฬาแบบบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอะไรเงี้ยค่ะก็มีให้แบบเราสมัครได้แล้วก็จะมีพวกทียูมุนก็คือเป็นแบบว่าดูแบบว่าเข้าไปแล้วก็แบบไป อันนี้คือหนูอ่ะไม่ได้แน่แบบไม่แน่ใจเพราะว่าเหมือนแบบมันเป็น feel แบบวิชาการอาจจะแบบมีไปแบบดีเบตกับจุฬาหรืออะไรเงี้ยค่ะแบบเป็นแบบโครงการที่แบบให้เราได้แบบใช้ภาษาอันก็คือ ก็คือมีเพื่อนไปอยู่ค่ะแล้วก็จะมี basic เอ่อก็คือจะเป็นพวกแบบค่ายอาสาแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะล่าสุดก็คือเพิ่งเปิดไปแล้วแบบมีหกไปหกวันห้าคืนอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอาสาต่างจังหวัดนี้ค่ะแล้วก็จะมีลีดที่หนูเป็นก็คืองานเอ่อท่าพระจันทร์เกมค่ะ
อืม
ใช่
ก็หลากหลายแล้วแต่สไตล์เนาะแบบกิจกรรมเด็กเรียนก็มีคนที่ชอบตั้งใจเรียนไปดีเบตไปแข่งขันวิชาการ
อืม
หรือว่าจะเป็นสายกีฬาปาร์ตี้มีหมด ถ้าถามว่าจบคณะนี้มาแล้วไปทำงานอะไรได้บ้าง เกรซพอรู้ไหมว่ารุ่นพี่เขาจบไปแล้วเขาทำอะไรกันบ้าง
โอ้หลากหลายมากเลยค่ะเหมือนแบบว่าเหมือนอาจารย์สอนค่อนข้างครอบคลุมอะค่ะก็เลยมีพี่ที่ทำแบบงานเยอะมากก็คือจะมีแบบเป็นแอร์ก็มีมีคนแบบไปทำงานพวกแบบว่า feel แบบ marketing อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบในบริษัทเนี้ยก็มีค่ะแล้วก็แบบว่าทำงานในแบบว่าสถานทูตก็มีค่ะแบบว่าเหมือนเรียนแบบวิชาที่เป็น politics ไปก็สามารถจะไปสอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเหมือนหลากหลายมากๆเลยค่ะแบบเหมือนแบบ ก็คือสามารถเลือกได้เลย
แต่ว่าเท่าที่ฟังดูมันมีความพิเศษนิดนึงของคณะนี้ตรงที่ว่าปกติพี่เห็นคณะอินเตอร์ส่วนมากคือจะเรียนกว้างๆแบบกว้างๆไม่ค่อยเจาะอะไร แต่คณะนี้ค่อนข้างเจาะลึก
เจาะอืม
แบบลึกกว่าคณะอินเตอร์หลายๆคณะเนาะเออถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของที่นี่
อืมอืม ถ้าใครชอบจริงๆก็จะรู้สึกว่ามันน่าเรียนนะอืม
อืม
ถ้าพี่ฟังก็คือเออน่าเรียนว่ะ
อ่ะ สุดท้ายแล้ว พี่เกรซอยากจะฝากบอกอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ามหาลัย
ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะก็ขอให้น้องๆสู้ๆนะแบบสำหรับที่อยากเรียนคณะเราอะจริงๆหนูรู้สึกว่าทุกคณะมันยากหมดมันไม่มีคณะไหนที่เรียนง่ายหรอกมันอาจจะต้องแบบพยายามค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วน้องๆอยากเข้าแล้วก็เข้ามาเรียนเนี่ยถ้า work hard พอยังไงก็แบบว่าสามารถเรียนได้อยู่แล้วแบบหนูก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็จริงๆถ้ามีอะไรก็สามารถทักมาขอไฟล์เรียนหรือแบบว่าเขาเรียกอะไรแบบว่าข้อสอบเก่าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยเดี๋ยวแบบหนูส่งให้แบบมันจะมีคลังแบบข้อสอบที่เขารวมๆข้อสอบแบบให้อยู่ค่ะ ก็สู้ๆนะน้องๆแบบเป็นกำลังใจให้ มันไม่ยากเกินความสามารถน้องๆค่ะ
เย
อ๋อเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยพี่เกรซสุดสวยของเรา
้ สุดยอดเลย ขอบคุณพี่เกรซมากๆ
เออขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่มาแชร์
ขอบคุณค่ะ
Thank you very much นะคะ
ขอบคุณค่ะ